อยากหยุดเป็นไข้หวัดนะครับ วันนี้มาล้างเครื่องซักผ้านี่ก่อนครับ คราบสกปรกเยอะเลยครับ เยอะมาก ดูคราบครับ ใช้ประมาณสามปีครับ สกปรกเยอะ
ตายโอ้
คราบมันค้างอุดตันอยู่ครับ
รักป๊อก
ซักซักผ้าสะอาดแค่ไหนถ้าคราบเยอะอย่างนี้มันก็
หลับล้างตั้งเครื่องหลักเปล่าว่า
เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรีย หมักหมมอยู่ในถังครับ
สี่ร้อยแล้วหกร้อย
แกะออกมานี่ตกใจครับ ผมล้างด้วยเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงครับ กับแฟบ บางคนเขาใส่ น้ำยาลงไปในในถังแล้ว ล้างถังอย่างเงี้ยมันไม่ออกหรอก เพราะว่า มันเข้าไม่ถึงทุกซอกทุกมุมครับ มันขนาดฉีดกับไฮเวเชอร์ยังไม่ค่อยอยากจะออกเลย ไอ้ถ้าเกิดใช้เป็ด หรือว่าพวก โซดาไฟพวกนี้มันไม่มีทางออกหมดหรอกครับ มันต้องถอดออกมาล้างครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไอ้พวกแกนเฟือง พวกน็อตพวกแป้นพวกนี้ครับ ถ้ามันเป็นอลูมิเนียมเราใช้พวกโซดาไฟใช้เป็ดมันจะกัด แกนพวกนั้นสึกหรอมาครับ ต่อไปมันทำให้ซีลรั่วงานเข้าอีกครับ น้ำหยดลงมอเตอร์ มอเตอร์ไหม้ ผมว่าทางที่ดีที่สุดคือแกะออกมาล้างอย่างนี้ครับ สักปีสองปีค่อยล้างสักทีก็ได้ครับ นี่ผมฉีดกับ high pressure นี่ก็นานอยู่ครับ กว่าจะล้างหมด ทุกซอกทุกมุมครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีครับ กว่าจะล้างออกหมดทุกซอกทุกมุมครับ แล้วก็ฉีดไปเรื่อยๆครับ ฉีดไล่พลิก ไปทีละมุมทีละมุมครับ แต่ดีผม เอาน้ำหยอดแล้วก็เอาน้ำ หยอดให้มันเปียกแล้วก็เอาแฟบโปะๆไว้ก่อนครับ ทิ้งไว้สักสิบยี่สิบนาทีให้มันพองก่อน ก็บางบางคราบบางซอกบางมุมก็ยังไม่ค่อยอยากจะออกครับ ถ้าเป็นโซดาไฟแบบล้างแบบไม่ต้องถอดนี่ผมว่าไม่มีทาง เข้าถึงทุกซอกทุกมุมได้ครับ สกปรกมากครับ ผมว่าน่าจะเป็นทุกที่ครับ เครื่องใช้สักสองปีสามปีอย่างเงี้ยมันติดอยู่ด้านในครับ ฉีดล้างไปเรื่อยๆครับ ตามขอบตามซอกตามมุมเนี่ยครับ อย่าง เป็นตะกันอย่างหนักเลยครับ มันต้องถอดนะครับ ถ้าไม่ถอดมันไม่เห็นนะครับด้านใน ก็ล้างไปเรื่อยๆครับ ไล่ฉีดล้างไปทีละซอกทีละมุมนะครับ มุมเยอะมากครับ เป็นซอกเป็นหลืบ ถ้าเกิดว่าเราล้างแบบ ใส่น้ำใส่ใส่โซดาไฟไปเลยแล้วก็ ต่อให้น้ำท่วมเต็มถังมันก็เข้าไม่หมดแล้วครับ ยังไงก็ออกไม่หมดครับ คราบตะกันนี่มันจะเป็นด้านหลังถังนะครับ เราจะมองไม่เห็น ด้านหน้าถังเรามองมันก็จะสะอาดดีครับ แต่ด้านหลังที่มันไปหมักหมมกันอยู่มันเยอะเลยครับ ถอดออกมาแล้วจะตกใจครับ ผมก็ฉีดล้างไปเรื่อยๆครับ พลิกตามซอกตามมุมต่างๆครับ บางทีเรามองว่าสะอาดแล้วพอพลิกไปดูอีกมุมหนึ่งก็ยังสกปรกอยู่ครับ มันตามหลืบตามซอกตามมุมมันเยอะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเวท เวทปากถังนะครับ มันตัวถ่วงน้ำหนักปากถังครับ ตัวนี้ก็จานปัดนะครับ จานปัดนี้มาเรามองไปด้านบนที่เราเห็นเนี่ยมันจะสะอาดครับ แต่พอพลิกด้านล่างมา ก็ลองจ้าครับ คราบสกปรกเยอะมากครับ ฉีดไปเรื่อยๆครับ ขนาดใช้ High Pressure ฉีดก็ยังไม่ค่อยอยากจะออกหมดครับ ต้องฉีดซ้ำหลายๆรอบครับ พอล้างถังเสร็จแล้วเราตากแดดไว้ก่อนนะครับเรามาเช็คมอเตอร์ครับ ขั้นแรกเราจะเช็คเช็ครั่วนะครับเช็คช็อตก่อนเช็คต่อเนื่องครับ ดูว่าขดลวดมันช็อตลงกาวหรือเปล่า มันจะมีสามขั้วที่โผล่มาครับ เราเช็คกับ ตัวถังทั้งสามขั้วเลยครับ ถ้าเกิดมันไม่ต่อเนื่องกันแสดงว่าขดลวดยังใช้ได้มันยังไม่ช็อตลงกาว ช็อตลงกาวอันตรายครับเครื่องซักผ้า เช็คเสร็จแล้วเราก็มาประกอบนะครับ อ๋อผมอธิบายเพิ่มนี้นะเมื่อกี้เช็ค เช็คช็อตแล้วก็เช็คความต้านทานนะครับ คู่หนึ่งมันได้ยี่สิบสี่คู่หนึ่งได้ยี่สิบห้าครับแล้วอีกคู่หนึ่งมันจะได้ห้าสิบนะครับ มันยี่สิบสี่จุดเก้ามันก็ประมาณนั้นรวมกันมันต้องสองขั้วมันต้องรวม กันเท่าเท่ากันพอดีครับพูดยังไง สองขด มันจะมีคู่หนึ่งได้สี่สิบเอ้ยยี่สิบสี่คู่หนึ่งได้ยี่สิบห้า อีกคู่หนึ่งมันจะได้ห้าสิบครับแสดงมอเตอร์เรายังโอเคครับกดรันกดสตาร์ทยังใช้ได้ครับ คราวนี้เรามามาประกอบนะครับ สายพานนี้ไม่ต้องตึงเกินไปครับเพราะว่าเวลามอเตอร์มันกระชากมันจะทำให้เฟืองพวกนี้เสียหายได้ครับ เฟืองเกียร์พวกนี้ครับ เราเอาความตึงพอดีพอดีนะครับ ไม่ต้องตึงเกินนะครับ ประกอบแล้วเสร็จก็ลองหมุนดูครับนี่ครับถังที่ล้างตากแดดไว้แล้ว การนี้สะอาดเอี่ยมครับ ถังซัก เสร็จแล้วเราก็มาประกอบถังซักนะครับ มันจะยึดด้วยน็อตเบอร์สามสิบหกนะครับ รู้สึกจะเป็นเกลียวไหนวะเกลียวซ้ายหรือว่าเกลียวขวา รู้สึกจะเป็นเกลียวซ้าย จำไม่ได้เลยเหมือนกัน ใช้ <coughs> ใช้ลูกบล็อกเบอร์สามหกขันครับ ขันเสร็จขันเสร็จก็ ใช้ใบใส่ใบปั่นไว้ครับ ตรงใบปั่นนี้น่าจะเป็นน็อตเบอร์สิบสองครับ แล้วก็ลูกบล็อกขันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นเกลียวขวาปกติครับ ประกอบเสร็จแล้วก็มาใส่เวทแล้วก็ใส่ ที่ครอบปากถังครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตเกลียวปอยครับ สี่ตัว ก็ใช้เวลาเยอะอยู่เหมือนกันครับถอดล้างประกอบตรวจเช็คมอเตอร์ ก็สัก สามสี่ ชั่วโมงได้ครับ เสร็จแล้วเราก็มาประกอบแผงเข้าที่เดิมครับ นี่ถังไม้เอี่ยมสะอาดครับเสร็จแล้วเราก็ลองมาเทสซักดูครับ โอเคใช้ได้ปกติครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ